สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราจะมาอธิบายเกี่ยวกับโครงการที่เราได้ทำนะคะ โครงการจิตอาสาของเรามีชื่อว่าโครงการบูรณาการคณิตคิดสร้างสรรค์ค่ะ เราได้ไปทำกันที่โรงเรียนวัดเกเตียนะคะ กิจกรรมของเรากิจกรรมแรกก็คือ กิจกรรมใบ้คำ ทายประโยคทายคำจากเลขาคณิตนะคะ
แล้วก็ เราก็ได้สอนน้องพับกระดาษนะคะ มีทั้งหมด 8 วิธีก็ได้ค่อยๆสอนน้องแต่ละวิธีแล้วก็ให้น้องทำตามค่ะ
ใครรู้จักรูปทรงเลขาคณิตแล้วบ้างยกมือขึ้น โอ้รู้จักหมดเลยรู้จักหมดเลยเหรอ รูปทรงเลขาคณิตรูปแรกคืออะไร
สี่เหลี่ยมครับ
สี่เหลี่ยมอันนี้คือสี่เหลี่ยมนะอ่ะรูปทรง
วงกลมครับ
อันนี้ล่ะ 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 โอ้รู้จักหมดเลยเหรอ เก่งมากเลยอ่ะใครไม่รู้จักนะใครไม่รู้จัก เอาแล้ว
ห้าเหลี่ยมครับหกเหลี่ยมครับ
ห้าเหลี่ยม ห้าเหลี่ยม
หกเหลี่ยมครับผมเชื่อเลยครับ
เชื่อเลยเหรอครับ เป็นรูปทรงของเลขาคณิตแต่จะหาตัวแทนออกมา ถูกทุกคนนะนี่พี่แตงมีเฉลยอ่ะห้าเหลี่ยม นี่ห้าเหลี่ยม
มีกระดาษสี่เหลี่ยมหนึ่งอัน ดูนะ แล้วพี่ก็จะพับแบบนี้ ในการแบ่ง ฟังนะเห็นปะมันก็จะเป็นแบบนี้สามเหลี่ยมเห็นปะ แล้วก็ พอปุ๊บเป็นนี้ปุ๊บ เราก็จะแล้วเราก็จะพับอย่างนี้พับอย่างนี้พับครึ่งเพื่อให้เกิดรอยเราจะได้พับง่ายๆ แบ่งง่ายๆดูนะ ปุ๊บมันก็เป็นเห็นไหมปุ๊บพับไป นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นี่เหมือนกันเลยเห็นไหม ให้มันเป็นรอย พับให้มันเป็นรอยเพื่อที่จะได้พับง่ายๆทำง่ายๆ ปึ๊บ เห็นเปล่า
อุ้ย สี่เหลี่ยมเลย
มันก็เป็นแบบนี้
สามเหลี่ยม
จะได้พับง่ายพอมีรอยปุ๊บมันจะพับง่าย
วาดได้ไหมหรือจะว่า
ไหนไหนดูดิอุ้ยน่ารัก
ส่วนอันนี้เป็นรูปเด็กเนอะ
เล็ก กระดาษครับ แล้วก็ ยังเลขาคณิตครับ
อ่ะโอเคตบมือให้เพื่อนด้วย นี่ฉลาม
คนขายไอติม
นี่คนขายไอติมนะคนขายไอติมมีขาด้วยใช่ปะ ส่วน ที่เนี่ยที่พวกหนูทำที่จะให้เอากลับบ้าน เอาไปใช้งานอ่ะเวลาหนูทำการบ้านอ่านหนังสือ สมมุติว่าหนู ทำไว้ถึงล่าสุดหน้า4หนูกลัวจำไม่ได้หนูไปเสียบไว้ที่หน้า4นี่ อ่ะเสียบไว้ปุ๊บแล้วพอหนูจะกลับมาอ่านหนูเปิดไปอันนี้จะขั้นอยู่อ่ะหนูจะจำได้ว่าล่าสุดหนูหน้า4โอเคเห็นไหมอ่ะโอเคมีประโยชน์ วันนี้ เก่งมากหนูทำเป็นตัวไอ้นี่อะไรเยอะแยะเลยเก่งมากตบมือตัวเองหน่อย ได้ขนมชื่นใจไหม
ชื่นใจ
เอ้ยนั่งลงเดี๋ยวพังบังพี่ข้างหลังเอ้ยสวยว่ะ
เอานะ
อ่ะโชว์โชว์เลย
จากคลิปนะคะ การประเมินผลจากโครงการของพวกเรา วัดจากความรู้สึกของน้องแล้วก็ผลงานที่ทำออกมานะคะ
ค่ะแล้วก็แสดงศักยภาพของการทำงานจากโครงการของพวกเรา หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยค่ะ